ฟีฟ่าฉันกลับมาแล้ว คุณอยู่ไหน ทำอะไรกันอยู่อะ
อ๋อเปล่าเปล่าเปล่าอืมพอดี อ๋อ เออ แม่บ้านเขามาปัดฝุ่นนะครับ แกปัดไม่ถึง ผมก็เลยมาช่วยแกปัด
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ เออพี่คาร่าคะเย็นนี้ไม่ต้องทำกับข้าวนะคะ หนูกับฟีฟ่าเราจะไปหาพ่อกับแม่คงอยู่กินข้าวที่นั่นเลย
ได้ค่ะคุณมะนาว
ที่รักเรารีบไปกันเถอะ
ครับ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  คาร่าครับ เดี๋ยวผมกลับมาเราค่อยมา
คุณไปพักผ่อนก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวฉันจะออกไปซื้อของ
ครับ
พี่คาร่ามานี่หน่อยสิคะ
มีอะไรเหรอคะคุณมะนาว
พี่คาร่านั่งก่อนสิ พี่คาร่า หนูมีเรื่องจะปรึกษาพี่หน่อยค่ะ หนูว่าจะเอาโทรศัพท์เครื่องนี้ให้ฟีฟ่าเป็นของขวัญครบรอบวันแต่งงานของหนูกับฟีฟ่า พี่ว่าเป็นไงบ้าง ดีไหมคะ
สวยมากเลยค่ะคุณมะนาว พี่ว่าคุณฟีฟ่าเขาต้องชอบมากแน่ๆเลยค่ะ
ขอบคุณพี่มากเลยนะคะ หลายปีที่ผ่านมานี้พี่ซื่อสัตย์กับหนูมาโดยตลอด บ้านพี่ก็อยู่ไกล มาทำงานที่นี่ก็ไม่มีญาติพี่น้อง แต่พี่ยังมีหนูกับฟีฟ่านะคะ อนาคตถ้าเราสองคนมีลูก หนูว่าพี่ต้องเป็นเหมือนแม่คนที่สองของเขาแน่เลย หนูเชื่อว่าลูกของหนูเขาต้องรักพี่ เหมือนที่หนูกับฟีฟ่ารักพี่ อ๋อ พี่คาร่าคะ หนูกับฟีฟ่าเราได้คุยกันแล้วนะคะ ว่าจะเพิ่มเงินเดือนให้พี่ เพราะว่าตอนนี้งานของเรากำลังไปได้ดีเลยค่ะ หนูอยากให้พี่รู้สึกว่าเหมือนอยู่บ้านตัวเอง พี่มีปัญหาอะไรให้หนูช่วยก็บอกหนูได้ตลอดเลยนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณมะนาว ฉันไม่คิดเลยว่าคุณมะนาวจะดีกับฉันมากขนาดนี้
พี่คาร่าทำไมพูดแบบนั้นล่ะคะ พี่ก็เหมือนคนในครอบครัวหนูนี่แหละค่ะ วันนี้หนูว่าจะออกไปซื้อของสักหน่อย พี่ไปกับหนูนะคะ อืม หนูว่าจะไปซื้อของใช้ แล้วก็เสื้อผ้าสวยๆให้พี่ด้วย
ได้สิคะคุณมะนาว อืม ขอบคุณมากนะคะ
ไปไปกันดีกว่า พี่คาร่าคะ เดี๋ยวพี่เอาของไปเก็บเลยนะคะ พอดีว่าเพื่อนนัดหนูไว้ หนูว่าจะออกไปหาเพื่อนสักหน่อย
ได้เลยค่ะคุณมะนาว ไม่ได้นะคะคุณฟีฟ่า
ทำไมล่ะคาร่า ปกติเราก็
ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวถ้าคุณมะนาวกลับมาเห็น ฉันจะซวยเอานะคะ
เฮ้ยเป็นไปไม่ได้หรอก มันหนาวแกออกไปหาเพื่อน คงอีกนานเลย กว่าจะกลับมา
ปล่อยนะคะ ไม่ได้ค่ะ
อะไรกันเนี่ย ปกติคุณก็ไม่เคยสนใจอยู่แล้วนี่ว่ามะนาวเขาจะอยู่หรือไม่อยู่ เราก็แอบกินกันมาโดยตลอด
คุณฟีฟ่าคะ ฉันมีเรื่องจะคุยกับคุณ ฉันคิดว่าเราควรจะหยุดความสัมพันธ์แบบนี้กันได้แล้ว
นี่คุณหมายความว่ายังไง คุณคิดว่าคุณจะทิ้งผมเหรอ คุณทิ้งผมไม่ได้นะ
ได้สิ ฉันต้องทำ ฉันคิดว่าเราควรจะอยู่ห่างๆกันจะดีกว่า
เรื่องนี้ไม่จบง่ายๆแน่ จนกว่าฉัน จะพอใจในตัวแก
ฉันไม่อยากทำร้ายคุณมะนาวอีกต่อไปแล้ว คุณมะนาวเขาดีกับฉันมาก และเขาก็รักคุณมากด้วย ฉันไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้ และฉันก็รู้สึกผิดกับสิ่งที่เราทำไป
ฉันขอเตือนแกไว้เลยนะ แกได้ออกจากบ้านหลังนี้ ก่อนที่แกจะทิ้งฉันแน่นอน
คุณไม่ใช่เจ้านายฉัน คุณมะนาวต่างหากที่เป็นเจ้านายฉัน คุณไม่มีสิทธิ์ไล่ฉันออก
แกคิดว่ามะนาวจะไม่ไล่แกออกเหรอ ถ้าเกิดมะนาวรู้ว่า แกขโมยของของบ้านหลังนี้
เป็นไปไม่ได้ เพราะฉันไม่ทำอยู่แล้ว
มันก็แค่คำพูดของแก ดูแกก็คอยดูสิว่ามะนาวเขาจะเชื่อใคร ระหว่าง แกกับฉัน
ฉันจะบอกความจริงให้กับคุณมะนาวรู้ ฉันขอยอมลาออกดีกว่าให้คุณมะนาวคิดว่าฉันเป็นหัวขโมย
แกอย่าพูดเลยเด็ดขาดนะ อย่าหาว่าฉันไม่เตือนล่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวฉันจะไปอาบน้ำก่อน ฉันหวังว่าเดี๋ยวฉันออกมาทุกอย่างจะเป็นเหมือนเดิมนะ แล้ว เดี๋ยวคืนนี้ ผมจะไปหาคุณที่ห้องนะครับ มึงจะเล่นกับกูใช่ไหม
อ้าว พี่คาร่า มีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ
เออมะนาว พอดีพี่มีเรื่องจะสารภาพกับมะนาวน่ะ
มีเรื่องอะไรพูดมาได้เลยค่ะ ฟีฟ่าคุณทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง ฉันรักคุณมากขนาดไหนอะคุณทำไมถึงทำกับฉันแบบนี้
ที่รักมันไม่จริงนะ ทุกอย่างที่คาร่ามันพูดมันเป็นเรื่องโกหกทั้งนั้น คุณต้องเชื่อใจผมนะ
พอเถอะค่ะฟีฟ่าฉันได้บอกความจริงให้กับคุณมะนาวหมดแล้ว
ที่รักคุณอย่าไปเชื่อมันนะที่มันทำแบบนี้เป็นเพราะว่าผมจับได้ว่ามันเข้าไปขโมยของในห้องนอนของเรามันก็เลยสร้างเรื่องขึ้นมาให้เราทะเลาะกัน
อะไรนะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคุณมะนาว
คุณคาร่า คุณแน่ใจเหรอ ถ้าอย่างนั้นน่ะ คุณช่วยอธิบายให้ผมฟังหน่อยสิ ว่านาฬิกาเรือนนี้ มันไปอยู่ในกระเป๋าของคุณได้ยังไง
ฉันไม่ได้เอาไปฉันไม่รู้เรื่อง
พี่คาร่า แล้วนาฬิกามันไปอยู่ในกระเป๋าพี่ได้ยังไง
ที่รัก ผมควรจะบอกเรื่องนี้กับคุณตั้งนานแล้วแต่ว่าผมไม่มีโอกาสได้บอกเลย ผมเคยจับได้ว่าเขาเข้าไปขโมยของในห้องนอนของเรา แต่ตอนนั้นเขารับปากกับผมว่าเขาจะไม่ทำแบบนี้อีก ผมรู้นะ ว่าคุณรักเขาเหมือนคนในครอบครัว ผมก็เลยไม่บอกเรื่องนี้กับคุณ เพราะผมคิดว่า เขาคงจะไม่ทำแบบนี้อีก แต่เช้าวันนี้ผมดันหานาฬิกาของผมไม่เจอ พอผมไปถามเขาเขาก็บอกว่าเขาไม่เห็น แต่เขาคงคิดไม่ถึงเลยว่า ผมดันไปเห็นตอนที่เขากำลังขโมยนาฬิกาของผมอยู่ และเก็บใส่ผ้ากันเปื้อนของเขา ผมกะว่าจะรอให้คุณตื่นก่อนแล้วค่อยคุยเรื่องนี้กับคุณ แต่พอผมจับได้เนี่ย เขาก็มายั่วยวนผม และชวนให้ผมร่วมมือกับเขา
นี่แกเป็นโจรขโมยของแล้วยังเนรคุณอีก
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคุณมะนาว
ที่รัก คาร่าเนี่ย เขาพยายามเกลี้ยกล่อมผม ให้ผมร่วมมือกับเขา แต่ว่าผมปฏิเสธ ผมไม่อยากให้เขาเข้ามาทำลายชีวิตคู่ของเรา
คาร่า ฉันจะไม่มีวันลืมสิ่งที่แกทำกับฉัน ฉันเลี้ยงดูแกมาอย่างดี นี่เหรอ แกตอบแทนฉันด้วยวิธีนี้เหรอ แกออกไปจากบ้านหลังนี้ซะ ฉันไม่อยากจะเห็นหน้าแกอีก ออกไป
คุณมะนาวไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ
เข้ามาได้เลย
มะนาว
อ้าวนั้นมีเรื่องอะไรหรือเปล่า
คือว่าฉันอยากขอน้ำตาลแกหน่อย พอดีน้ำตาลที่บ้านฉันหมด
ได้สิ อยู่ในตู้นี้เลย
เออ มะนาว ช่วงนี้ฉันไม่เห็นแม่บ้านของแกเลย พอดีฉันอยากได้แม่บ้านสักคน อยากให้เขาช่วยแนะนำหน่อยนะ
ฉันไล่เขาออกไปแล้ว พี่คาร่าเขาขโมยของและยั่วสามีฉันตอนที่ฉันไม่อยู่
ใช่เหรอมะนาว แต่ว่า ฉันต้องขอโทษแกด้วยนะมะนาว ที่จริงฉันรู้เรื่องนี้มาสักพักแล้ว แต่ฉันไม่กล้าบอกแก เพราะฉันไม่อยากเข้าไปยุ่ง เพราะฉันก็กลัวจะมีปัญหา
งั้นแสดงว่าที่พี่คาร่าพูดเป็นความจริงทั้งหมด ไอ้ผู้ชายสารเลว
นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ยมะนาว
คุณดูนี่สิมันหมายความว่ายังไง บ้านฉันดีกับคุณขนาดนี้คุณทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง คุณออกไปจากบ้านหลังนี้ซะ เพราะบ้านหลังนี้แม่ฉันเป็นคนซื้อให้ฉันและงานที่คุณทำแม่ฉันเป็นคนฝากคุณเข้าไป ออกไปเดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยว รถคันนี้ฉันเป็นคนซื้อให้คุณ คุณมาตัวเปล่าคุณก็ต้องออกไปตัวเปล่าออกไป
โถ่เอ้ย